แดงต่อพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณีท้าวมหาเศรษฐีเวทด้วย เคาะนะ อ้าวสร้อยไหมพี่เสื้อเขียวหน่อย
มันเคยพาเขาไป
นี่
อ๋อ คิดว่าเขียวอ่ะ
เดิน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 ก่อนเดินเดินลงไหมพี่
อืม เดี๋ยว
อืมอ้าวเดินเลยก้าวยาว
ว่าไม่ทันได้เดินเจ็บตรงนี้แล้ว
จ้ะก้าวยาวก่อนเดี๋ยวมันจะโล่งของมันเอง เออ
เอาเอาเอา
เป็นไง
เอาโอเคค่ะประมาณนี้
มามานี่มานี่ยืนนะยืนนะเดี๋ยวจะขอให้ขอให้ตรงนี้ จ้ะไม่ใช่นะ อ่ะเดินเลยเดินเลย เป็นไงลงไหม
ค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยดีที่กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ่ะขอพรนะขอพรนะอ่ะพี่เป็นอะไรมา
คนซีกหนึ่ง
ซีกหนึ่ง
เท้า
ซีกเนี่ย
ค่ะ
ตัดไปสักซี่
ได้ค่ะ
ได้ค่ะมันก็หมด
ตัดไปสักซี่เลย
ถ้าเราหนุนนั่งล้างจานเราลุกขึ้นจริง
จ้ะ คาทีนะ โอ้ดีนะนะเดิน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 เอาใส่ใส่ใส่มาให้
เดิน เดินค่อยก่อนเดินเท้า
เออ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 
โอ้โห
เดินเลยนะเอาเดินดูก่อนไม่ต้องจับนะ เดินดู
โอ้ยเอา
เออเดินก่อนรับพลังรับพลังไป
เนี่ยคนเราก็แก่แล้วเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ย
อืมอืม
ยังไม่ได้เลย
มา
เออเดินไป
โอ้ย
แก่แล้วเป็นอย่างเงี้ย
โอ้ยเจ็บ
อ่ะมามามานี่
จริง
นะ จับไปก่อน เอากอดอกมานี่มานี่ มาดีแหละดีแล้วดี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 มา อ่ะเดี๋ยวดูดิ
ยังค่ะ
หนัก
แต่ก็ยังเบากว่ากี้หน่อย
เบาแล้วนะ
จ้ะแต่ก็ยังเจ็บแป๊บลง
มามา หลังมา
แรง
โอ้โห
ได้ได้ มา
ๆ
ลงเลย
ลงมา
แต่เนี่ยเจ็บช่วงเนี้ย
อ่ะอีกเลย
ให้กำลังเกาะ
อ่ะเดี๋ยวดูสิพี่ลงไหม
โอ้เยอะเลย
เยอะเลยคืออะไรดีขึ้นใช่ไหมเมื่อกี้เดินไม่ได้เลยนะ
อืม โอ้
โอ้แล้วนะ โอ้แล้วนะ
เออเนี่ยมามามาทำแบบที่หนูทำอ่ะจะดีนี้
อ่ะพลังไปศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
เออดีแล้วมาไปไหว้ขอพรนะไปทางไหนพี่ไปทางไหน
หนูไม่ได้เจ็บค่ะแต่ว่าหนูอยากให้ค้าขายดีอะไรแบบเนี้ย
ดูเจ็บอะไรของน้องมันเนี่ย
อ่ะไปตรงกลางไปตรงกลาง เออขายดีนะเอาสร้อยออกมานะ สร้อยมาก่อนเออสร้อยมาก่อนจะขายขายดี
ตอนกลางคืนมันชาเลย
เขาออกไปแล้วไม่ต้องกลัวท่องพันโลยาพันโลยาไว้ ขายดีใช่ไหม อ่ะมือไปนะมือด้วยเยอะๆมาเอามือมา
ตอนนี้ก็ยังชา วิตามินดีทานนี่หายนี่หายพลัง
เออ
เออนั่งได้อยู่
นั่งได้แล้วนะ
มา จ้ะนั่งได้ชอบอ่ะ
ชอบไหม เออนั่งไม่ได้มากี่ปีแล้ว
เพิ่งเจ็ดวัน
อ๋อ
หนูเป็นวันที่ห้าเนี่ย
เออ
ไปงานวัด
เอา
กลับมาก็ปวดเลย
<laughs> เขาเกาะมาดิ
นั่นแหละนั่นแหละหนูคิดอย่างนี้เลยไงแล้วก็เห็นใน
เออรวยแล้วรวย
ติ๊กต็อก อธิษฐาน
เออ
อยากมาทำไง
รวยแล้ว
จะเอ๋อย่างนี้พอดีเลย
รวยๆนะให้รวยๆลงไหม
ขอบบุญมา
ขอมาขอบุญนั่นแหละใช่ไหม
ค่ะบุญบารมี
ขอบบุญมา
เออ ลงไหม
อืม
เออ
ศูนย์ถึงร้อยดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ให้ร้อยเลยค่ะ
จ้ะมาขอพรนะ มาผมขอคนละทีได้รวยๆเอารวย
ค่ะค่ะค้าขายดี
เอารวย เอารวย